สวัสดีค่ะ พบกับรายการ The Intelligence Update ประจำวันอังคารที่ 9 พฤษภาคม 2566 วันนี้อยู่กับนุ่นและพี่แนทค่ะ สวัสดีค่ะพี่แนท
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่แนทช่วงนี้ไทยเจอสภาพอากาศที่ค่อนข้างหลากหลายนะคะ ทั้งกรุงเทพอย่างกรุงเทพและปริมณฑลเราก็เจออากาศที่ร้อนมากๆ แล้วก็ได้ยินเสียงฟ้าร้องเหมือนฝนจะตก ส่วนภาคเหนือก็ฟ้าหลัวอากาศร้อน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็กับภาคตะวันออกก็มีทั้งฟ้าหลัวอากาศร้อน ยังเจอพายุฝนฟ้าคะนองแล้วลูกเห็บตกอีกนะคะ ซึ่งเป็นผลมาจากพายุฤดูร้อนค่ะ บางพื้นที่อุณหภูมิอาจสูงถึง 40 องศาเซลเซียส ก็เลยวันนี้ฝากคุณผู้ฟังดูแลสุขภาพในช่วงสัปดาห์นี้ด้วย แล้วก็เช็คสภาพ อากาศเพื่อวางแผนการเดินทางนะคะ ด้านสถานการณ์โลกแล้วก็การเมืองระหว่างประเทศก็ร้อนไม่แพ้อากาศบ้านเราค่ะพี่นัท วันนี้เลยอยากชวนอัปเดตประเด็นรัสเซียยกระดับการโจมตียูเครนในช่วงวันแห่งชัยชนะหรือ Victory Day นะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูสถานการณ์รัสเซียยูเครนอยากชวนพี่แนทดูสถานการณ์รอบโลกในพื้นที่ต่างๆก่อนค่ะ เดี๋ยวนุ่นเริ่มจากไทยก่อนนะคะ เรื่องแรกค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 7 พฤษภาคม 2566 มีกองกำลังไม่ทราบฝ่ายโจมตีขบวนรถของเจ้าหน้าที่การทูตด้านการประสานงานมนุษยธรรมของอินโดนีเซียและสิงคโปร์ ขบวนรถดังกล่าวก็มีกองทัพเมียนมาคุ้มกันนะคะ แล้วก็ยับยั้งเหตุได้ทำให้ไม่มีเจ้าหน้าที่การทูตได้รับบาดเจ็บ แต่ก็มีรถยนต์บางคันเสียหายจากกระสุนปืน จากเหตุการณ์นี้ทางกระทรวงการต่างประเทศสิงคโปร์และกระทรวงการต่างประเทศของอินโดนีเซียก็ออกแถลงการประณามกลุ่มผู้ก่อการและผู้อยู่เบื้องหลังค่ะ โดยประธานาธิบดีโจโควิโดโดของอินโดนีเซียกล่าวว่าเหตุการณ์ครั้งนี้น่าผิดหวังเป็นอย่างมาก แล้วก็เรียกร้องให้ยุติการใช้ความรุนแรงในพื้นที่ และย้ำว่าอาเซียนจะผลักดันให้เกิดสันติภาพในเมียนมานะคะ บทสัมภาษณ์นี้มีเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะ ก็คิดว่าเหตุการณ์นี้ก็จะส่งผลต่อการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในอนาคตค่ะพี่นัท ต่อมาเรื่องที่2ค่ะ ในปีนี้ค่ะ 2566 ทางอินโดนีเซียก็เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมสุดยอดอาเซียนและการประชุมอื่นที่เกี่ยวข้องนะคะ โดย ในวันนี้เลยค่ะ การประชุมสุดยอดอาเซียนก็เริ่มขึ้นนะคะ โดยจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึง 11 พฤษภาคม 2566 ที่ลาบวนบาโจในจังหวัดนูซาเตงการาตะวันออกที่ประเทศอินโดนีเซียค่ะ การประชุมครั้งนี้ก็จะหารือในวาระท้าทายระดับโลก แล้วก็การขับเคลื่อนอาเซียนภายใต้แนวคิด อาเซียนเป็นศูนย์กลางสร้างสรรค์ความเจริญนะคะ หรือว่า ASEAN Matters Epicentrum of Growth ค่ะ ซึ่งจะให้ความสำคัญกับ 3 เสาหลักในการรักษาเสถียรภาพ สันติภาพ และการเติบโตทางเศรษฐกิจของชาติสมาชิก รวมถึงประเด็นย่อยอื่นๆ เช่นการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในช่วงหลังการระบาดโควิด วิสัยทัศน์อาเซียนปี 2588 หรือว่า 2045 นะคะ แล้วก็วิกฤตในเมียนมาค่ะ ส่วนทางเรื่องการประชุมสุดยอดอาเซียนทาง Intelligence Update ก็จะติดตามแล้วก็นำมาอัปเดตให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันในโอกาสหน้านะคะ เรื่องที่ 3 ค่ะ ก่อนที่จะเข้าเรื่องของเราค่ะ มาที่ด้านความสัมพันธ์ระหว่างแคนาดาจีนก็เจอกับสถานการณ์ท้าทายค่ะ โดยเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม 2566 ทางแคนาดาประกาศให้นายเจ้าเหวยนักการทูตของจีนเป็นบุคคลไม่พึงปรารถนาของแคนาดานะคะ เนื่องจากมีรายงานจากฝ่ายข่าวกรองของแคนาดาระบุว่านักการทูตจีนเนี่ย พยายามคุกคามสมาชิกสภาผู้แทนของแคนาดา แล้วก็ ที่ทางสมาชิกได้ต่อต้านแล้วก็ประณามจีนกรณีฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ซินเจียงนะคะ แล้วก็ขอให้นักการทูต ให้นายเจ้าเหวยออกจากประเทศแคนาดาภายใน 5 วันค่ะ โดยแคนาดาก็ระบุว่าจะไม่ทนต่อการแทรกแซงกิจการภายในใดๆค่ะ ทางจีนก็ตอบโต้ว่าทางจีนไม่ได้แทรกแซงกิจการภายในเลย พร้อมกับระบุว่าการกระทำของแคนาดาเนี่ยถือเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ แล้วก็ทำลายความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยนะคะ ล่าสุดวันนี้เลยค่ะ สดๆร้อนๆ 9 พฤษภาคม 2566 จีนก็เรียกร้องให้นางเจนนิเฟอร์ลิน ลาลอน ทูตแคนาดาประจำกงสุลในนครเซี่ยงไฮ้ออกจากประเทศภายใน 5 วันเช่นกันค่ะพี่แนท ส่วนนี้เป็นอัปเดตสถานการณ์โลกสั้นๆ ก็เลยอยากชวนพี่แนทกลับมาที่ประเด็นของเราค่ะ ก่อนที่จะไปดูบทวิเคราะห์กัน อยากขอให้พี่แนทช่วยอัปเดตสถานการณ์รัสเซียยูเครนให้คุณผู้ฟังได้รับทราบกันหน่อยค่ะ
ค่ะนุ่น สำหรับไฮไลท์ในวันนี้นะคะ คือเรื่องสถานการณ์รัสเซียยูเครนค่ะ เนื่องจากมีรายงานในช่วงนี้นะคะว่ารัสเซียเนี่ยยกระดับการโจมตีและปฏิบัติการพิเศษทางทหารในยูเครน โดยส่วนมากเป็นการโจมตีทางอากาศด้วยอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนนะคะ ที่ว่ากันว่าได้มาจากอิหร่านนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราจะเห็นข่าวสารมากมายนะคะ แบบจากทางตะวันตกพยายามชี้ว่าเนี่ยอิหร่านสนับสนุนอาวุธให้กับรัสเซียนะคะ ซึ่ง ทั้งการโจมตีนี้นะคะ ก็จะเกิดขึ้นทั้งในช่วงกลางวันและกลางคืนนะคะทำให้พลเรือนเนี่ยได้รับความบาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมาก รวมทั้งโครงสร้างพื้นฐานสำคัญด้วยค่ะ จนยูเครนน่ะถึงขนาดว่าต้องประกาศแจ้งเตือนการโจมตีในหลายเมืองเกือบทั่วทั้งประเทศเลยค่ะ ล่าสุดวันนี้ค่ะ สื่อต่างประเทศรายงานว่ายูเครนเนี่ยแจ้งเตือนการโจมตีทางอากาศทั้งในกรุงเคียฟและเมืองอื่นๆ คิดเป็น2ใน3ของพื้นที่ทั้งหมดของยูเครน โดยเฉพาะบริเวณตอนกลางของภาคตะวันออกของยูเครน ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ยูเครนเนี่ยก็เคยเตือนการโจมตีทางอากาศในทางภาคตะวัน ออกเฉียงเหนือและทางตอนใต้ค่ะ อย่างเมืองเคอร์ซอนและโอเดซา เพราะว่าเป็นเป้าหมายในการโจมตีอย่างหนักนะคะ จะสังเกตว่าทั้งเคอร์ซอนและโอเดซานะคะ ก็เป็นหนึ่งเมืองที่ถ้า ท่านผู้ฟังได้ติดตามนะคะ ก็จะคุ้นชื่อสองเมืองนี้เป็นอย่างมากค่ะ เพราะว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโอเดซานะคะ เป็นเมืองที่กุมพื้นที่ทางยุทธศาสตร์เหนือทะเลดำค่ะ ซึ่งสื่อต่างประเทศนะคะ ตั้งข้อสังเกตว่าที่รัสเซียเนี่ยต้องเพิ่มการโจมตียูเครนหนักขึ้นตั้งแต่ 28 เมษายนที่ผ่านมานะคะ เป็นเพราะว่า ยูเครนเนี่ยประกาศว่า พร้อมจะปฏิบัติการโจมตีกลับหรือ Counter Offensive หลังฤดูหนาวค่ะ เพื่อยึดคืนพื้นที่ที่รัสเซียยึดครองไปได้นะคะ นอกจากนี้ไม่นานมานี้นะคะ ยังมีกรณีที่รัสเซียเนี่ยเชื่อว่ายูเครน โดรนเข้าไปในกรุงมอสโกเพื่อลอบสังหารประธานาธิบดีปูติน เมื่อต้นเดือนพฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมานี้เองค่ะ ซึ่งทั้งสองปัจจัยนี้นะคะทำให้รัสเซียเนี่ย มีเหตุผลมากพอที่จะเพิ่มปฏิบัติการพิเศษทางทหารในยูเครนค่ะ เพื่อป้องปรามและก็ข่มขวัญทหารยูเครนด้วยค่ะ ซึ่งการยกปฏิบัติการพิเศษทางทหารครั้งนี้นะคะทำให้ประเทศในยุโรปบางประเทศนะคะ สั่งให้พลเมืองของตัวเองเนี่ยอพยพออกจากยูเครนทันทีค่ะ เช่นอิตาลีค่ะ ซึ่งก็ผ่านไปปีกว่าแล้วนะคะ ก็ ก่อนหน้านี้ก็หลายประเทศก็ อพยพพลเมืองออกนะคะ แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาก็มีพลเมืองบางส่วนนะคะ ก็กลับเข้าไปในพื้นที่ยูเครนนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าทำไมต้องข่มขวัญยูเครนมากขนาดนี้ค่ะ อาจเป็นเพราะที่ผ่านมานะคะ รัสเซียเองก็ยังไม่มีความคืบหน้าในการยึดพื้นที่สำคัญต่างๆของยูเครนค่ะ อย่างสมรภูมิบักมุตก็ยังไม่สามารถพูดได้เต็มปากว่ายึดได้แล้ว นอกจากนี้นะคะ ยังมีข้อมูลของประเทศตะวันตก พยายามเผยแพร่อย่างต่อเนื่องว่าตะวันตกเนี่ยพร้อมจะส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้ยูเครน รวมทั้งฝึกให้ทหารยูเครนด้วยค่ะ ซึ่งถ้าหากเราย้อนไปเมื่อต้นปีนะคะ ก็จะมี ในเทปเก่าๆของเรานะคะ ก็จะมีพูดถึงเรื่องข้อตกลงระหว่างทางตะวันตกกับทางยูเครนนะคะ ที่จะมีการให้ความช่วยเหลือในการฝึก ทางทหารอย่างเป็นระบบเลยนะคะ และยูเครนเองค่ะ ระยะหลังก็มีรายงานว่าสามารถสกัดกั้นโดรนและขีปนาวุธของรัสเซียได้มากขึ้น เพราะมีระบบ อาวุธที่ได้มาจากตะวันตก โดยเฉพาะระบบป้องกันภัยทางอากาศของสหรัฐนะคะ ซึ่งสิ่งนี้นะคะก็บ่งชี้ว่า ยูเครนนะคะก็ สามารถเพิ่มศักยภาพการป้องกันตัวเองได้เพิ่มมากขึ้นในช่วง การสู้รบที่ผ่านมานะคะทำให้รัสเซียเนี่ยอาจต้องรู้สึกว่าต้องป้องปรามหรือกดดันยูเครนเพิ่มมากขึ้นนะคะ นอกจากนี้ค่ะหลายสื่อมองว่า ครั้งนี้นะคะเป็นการยกปฏิบัติการพิเศษทางทหารก่อนที่จะถึงวันสำคัญเชิงสัญลักษณ์ของรัสเซีย ซึ่งก็คือวันแห่งชัยชนะหรือ Victory Day ของรัสเซียนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้รัสเซียจะมีการเฉลิมฉลองด้วยการ เดินขบวนพาเหรดกองทัพและการจุดพลุครั้งยิ่งใหญ่ที่จัตุรัสแดงนะคะ แล้วก็จะมีผู้แทนจากต่างประเทศมาเข้าร่วม ซึ่ง จากทุกปีที่ผ่านมานะคะ รัสเซียนะคะเป็นหนึ่งในประเทศที่ใช้ การแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ในวันสำคัญต่างๆ มาเกือบโดยตลอดนะคะ โดยเฉพาะวันสำคัญแบบนี้นะคะ ที่ผ่านมารัสเซียก็จะมีการเชิญผู้นำของกลุ่มที่รัสเซียสนับสนุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเซาท์โอเซเตีย เป็นต้นนะคะ ก็จะมีผู้นำมาร่วมทั้งที่ ควรจะเป็นผู้นำในระดับประเทศ แต่รัสเซียก็มีการเชิญผู้นำที่ หลายประเทศนะคะ ก็มองว่าเป็นกลุ่มแบ่งแยกดินแดนค่ะ เชิญมาร่วม ครั้งนี้นะคะ เราก็ต้องมาติดตามกันว่าบทบาทของผู้นำในพื้นที่ที่รัสเซียเนี่ยผนวกเข้ามานะคะ จะเข้าร่วมในบทบาทใดค่ะ ทีนี้อยากให้น้องนุ่นช่วยเล่าเกี่ยวกับ Victory Day ของรัสเซียให้ฟังหน่อยค่ะว่าสำคัญอย่างไรกับรัสเซียค่ะ
ได้เลยค่ะพี่นัทเดี๋ยวส่วนนี้อาจจะย้อนไปประวัติศาสตร์กันเล็กน้อยนะคะเพราะว่าเมื่อตอนสงครามโลกครั้งที่สองที่นาซีเยอรมันต้องการขยายอำนาจอิทธิพลออกไป จนรุกรานมาถึงสหภาพโซเวียตหรือว่ารัสเซียในปัจจุบันเนี่ยค่ะโซเวียตเองสหภาพโซเวียตเองก็ไม่ยอมนะคะทำให้ตรงสหภาพโซเวียตกลายเป็นสมรภูมิรบที่สำคัญ ซึ่งทางสหภาพโซเวียตหรือว่ารัสเซียในปัจจุบันเนี่ยก็เรียกสงครามครั้งนั้นว่ามหาสงครามของผู้รักชาติหรือว่า The Great Patriotic War ค่ะ ก็จากสงครามครั้งนั้นมีชาวรัสเซียต้องสูญเสียชีวิตไปประมาณ 20 ล้านคนนะคะ อันนี้ตาม ข่าวเขาตามข่าวตามเล่มประวัติศาสตร์เขาเขียนมาอย่างนี้นะคะสำหรับตัวเลขก็เดี๋ยว น่าจะเชื่อถือได้ค่ะ เกิดการสูญเสียขนาดนี้ค่ะทำให้เมื่อคืนวันที่ 8 พฤษภาคม พุทธศักราช 2488 หรือว่า 1945 ช่วงที่สงครามโลกใกล้จบลงเนี่ยนะคะ รัฐบาลเยอรมนีก็ได้ลงนามในตราสารยอมจำนนหรือว่ายอมรับความพ่ายแพ้ในสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ แล้วก็จากการลงนามครั้งนั้นเนี่ยเป็นเวลากลางคืนแต่เกิดขึ้นในเวลาหลังเที่ยงคืนก็เลยมานับวันใหม่เป็นวันที่ 9 พฤษภาคมตามเวลามอสโกนะคะ ทางรัฐบาลโซเวียตหรือว่ารัสเซียในปัจจุบันเนี่ยก็ได้ประกาศชัยชนะในวันที่ 9 พฤษภาคม ทำให้วันนั้นกลายเป็น Victory Day วัน Victory Day หรือวันแห่งชัยชนะจึงกลายเป็นวันเฉลิมฉลองชัยชนะต่อแล้วก็ยกย่องผู้ที่ต่อสู้เพื่อปกป้องอธิปไตย นอกจากนี้ค่ะพี่แนทเหมือนที่พี่แนทเล่าเมื่อกี้เลยคือวัน Victory Day เนี่ยถูก นำมากลายเป็นวันเฉลิมฉลองแล้วนอกจากนี้ก็ยังถูกเป็นเครื่องมือเผยแพร่อุดมการณ์ของรัฐบาลรัสเซียด้วย อย่างเมื่อกี้พี่แนทก็จะเล่าว่ามีการจุดพลุแล้วก็มีการแสดงจากกองทัพนะคะ อีกส่วนจะ แล้วก็ยังมีเชิญผู้นำจากกลุ่มต่างๆมาเข้าร่วมด้วย อีกส่วนสำคัญก็คือเป็นเหมือนพื้นที่จัดแสดงศักยภาพยุทโธปกรณ์ของแล้วก็กองทัพรัสเซียค่ะ อย่างเมื่อปี 2565 ที่ผ่านมารัสเซียก็นำเครื่องบิน 280 ที่เป็นเครื่องบินบัญชาการนะคะ ที่ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นศูนย์บัญชาการสำหรับการรบสำหรับประธานาธิบดีรัสเซียในวันเขาโค้ดว่าเป็นวันสิ้นโลกอะนะคะ แล้วก็มีการนำขีปนาวุธวิถีนำวิถีรุ่นใหม่ที่ติดหัวรบอาวุธเทอร์โมนิวเคลียร์ RS-24 ยาสมาร่วมแสดงในขบวนพาเหรดด้วยค่ะ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญก็ประเมินว่าขีปนาวุธนี้สามารถเดินทางด้วยความเร็วสูงถึง 24,500 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ยิงเป้าหมายที่มีระยะอยู่ไกลถึง 12,000 กิโลเมตรได้นะคะ ส่วนนี้ก็เป็นที่น่ากังวลเหมือนกันค่ะว่ารัสเซียอาจจะโจมตีประเทศไหนหรือว่าที่สำคัญแห่งไหนก็ได้ทั่วโลกได้ทั่วโลกเลยในเวลาไม่กี่นาทีค่ะ ก็จากนัยยะทางประวัติศาสตร์แล้วก็การเฉลิมฉลองในปัจจุบันเนี่ยที่มีนัยยะในการเผยแพร่อุดมการณ์ของรัฐแล้วก็ เหมือนกับเป็นเวทีแสดงของรัสเซียแล้วเราก็พอจะทำความเข้าใจกับท่าที ทางการทหารของรัสเซียที่มีต่อยูเครนได้ไหมคะพี่แนท
ค่ะก็อยากจะชวนดูภาพใหญ่ของสถานการณ์รัสเซียกับยูเครนในตอนนี้นะคะ ก็เป็นการประเมินท่าที ค่ะ ประเมินท่าทีของรัสเซียได้ <laughs> ค่ะ
พี่แนทเล่าก่อนก็ได้ค่ะ
ก็ อ๋อว่าท่าทีรัสเซียเป็นยังไงใช่ไหมคะ
ใช่
ก็สำหรับ ท่าทีรัสเซียนะคะ ก็ ที่ผ่านมานะคะ รัสเซียจะใช้วันนี้นะคะ เป็นการแสดง ความเข้มแข็งหรือการแสดงสัญญานุภาพทางทหารนะคะ แล้วก็จะเห็นภาพท่านผู้นำปูตินนะคะ ที่แสดงความขึงขังออกมาค่ะ คือท่าทีรัสเซียที่จะมีเกิดขึ้นในทุกครั้งนะคะแล้วก็ เห็นภาพ เคียงข้างกับผู้นำประเทศอดีตสหภาพโซเวียตอื่นๆนะคะ ขอย้อนกลับไปเรื่องที่นุ่นเกริ่นๆมานิดนึงเรื่องที่ว่า Victory Day นี่นะคะ เหมือนกับเป็นวันสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2ไกลๆนะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันก็ทำให้นึกย้อนไปถึงกับ การสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2ก็เป็นจุดเริ่มต้นของสงครามเย็นนะคะ ซึ่งในมุมรัสเซียเองเนี่ยอาจจะไม่ได้มองว่าสงครามเย็นเคยจบไปแล้วนะคะ เพราะว่าบางทีรัสเซียอาจจะเป็นการรำลึกด้วยซ้ำว่า Victory Day ของรัสเซียที่ผ่านมานะคะ เป็นการรำลึกถึงว่าสงครามเย็นเนี่ยได้ดำเนินมากี่ปีแล้วคะอันนี้ก็อาจจะเป็นท่าทีของรัสเซียที่อาจจะแสดงให้โลกเห็นว่าการแสดงสัญญานุภาพทางทหาร หรือแบบดั้งเดิมที่มีการใช้อาวุธยิงต่อสู้กันยังเป็นสิ่งที่รัสเซียก็ยังเชื่ออยู่ว่าสามารถเกิดขึ้นได้จริงค่ะ
โอเค งั้น พี่แนทนอกจากตัวรัสเซียแล้วค่ะอาจจะนุ่นอาจจะชวนพี่แนทมาดูส่วนของ ท่าทีของ ยูเครนด้วยนะคะว่าเขามีการตอบโต้รัสเซียยังไงคะจริงๆข่าวส่วนเนี้ย ก็ค่อนข้างจะ เรียกว่าข่าวล่านะคะนุ่นอาจจะค้นหาได้ไม่มากเท่าไหร่แต่ว่าก็ ลองหยิบเท่าที่หามาได้แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังค่ะว่ายูเครนมีท่าทีตอบโต้ยังไงนะคะ เริ่มจากเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ เมื่อวานนี้เองยูเครนก็ประกาศว่าจะเฉลิมฉลองวันยุโรปในวันเดียวกันกับ Victory Day ของรัสเซียเลยนะคะ นอกจากนี้ก็ยัง ตัวประธานาธิบดีเซเลนสกี้เองก็ยังหารือเกี่ยวกับการรวมตัวของ ยุโรปกับสหภาพยุโรปนะคะ กับนางเออร์ซูลาวอนเดอร์เลเยนประธานคณะกรรมาธิการยุโรปแห่งกรุงเคียฟในกรุงเคียฟค่ะ ว่าจะมีมาตรการป้องกันหรือว่าคว่ำบาตรรัสเซียต่อไปยังไงดีนะคะ หรือว่ามีอย่างไร ซึ่งส่วนนี้เซเลนสกี้เองก็ประเมินว่า EU จะอนุมัติการคว่ำบาตรเพิ่มเติมเร็วๆนี้ พร้อมกับคาดว่า EU จะยกเลิกข้อจำกัดด้านการค้าการนำเข้าธัญพืชจากยูเครนด้วยค่ะ นอกเหนือไปจากนั้นค่ะตัวเซเลนสกี้เองก็ออกมากล่าวชี้แจงเหมือนกับออกมาพูดในช่วงการชี้แจงช่วงเย็นประจำวันของเขาในวันที่ 8 พฤษภาคมเนี่ยแหละค่ะว่ามีความคืบหน้าจากการประชุมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมแห่งยูเครนนะคะ ในเรื่องการจัดหากระสุนแล้วก็อาวุธเพื่อปกป้องยูเครนค่ะ แต่ว่าส่วนนี้เขายังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ค่ะพี่แนท
ค่ะทีนี้อยากจะชวนดูภาพใหญ่ของสถานการณ์รัสเซียยูเครนค่ะในตอนนี้เพิ่มเติมนะคะนอกเหนือจากวันแห่งชัยชนะและการยกระดับปฏิบัติการของรัสเซียในตอนนี้เราสามารถรวบรวมมาได้ 3-4 ประเด็นที่น่าติดตามต่อไปกันค่ะนุ่นเกี่ยวกับสถานการณ์นี้นะคะอันดับแรกค่ะคือสมรภูมิบักมุตและบทบาทของกลุ่มทหารรับจ้างเนี่ย ว่ากันจริงๆแล้วนะคะรัสเซียอยากได้บักมุตก่อนวันที่ 9 นะคะ แต่เมื่อไม่ได้ก็เลยต้องสนับสนุนกลุ่มวักเนอร์กรุ๊ปนะคะเป็นแนวหน้าในการยึดเมืองบักมุตต่อไปค่ะเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่ารัสเซียเนี่ยยึดแนวรบทางภาคตะวันออกของยูเครนได้ทั้งหมด ส่วนกลุ่มแวกเนอร์ค่ะถือว่ายังมีบทบาทสำคัญในการสู้รบครั้งนี้ค่ะยังไงก็ตามนะคะมีข่าวกรองของทางสหราชอาณาจักรเมื่อ 8 พฤษภาคม 2566 ค่ะ ระบุว่ารัสเซียเนี่ยกำลังระดมกำลังทหารจากประเทศในเอเชียกลางดูจากความเคลื่อนไหวของรัสเซียที่ส่ง สายเข้าไปในพื้นที่ต่างๆในโบสถ์และสำนักงานผู้อพยพในรัสเซียที่มีชาวทาจิกิสถานและอุซเบกิสถานอยู่เพื่อระดมกำลังนะคะแลกกับการไปเป็นทหารในยูเครน แลกกับรายได้ประมาณ 4,160 ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนค่ะยังไม่รวมโบนัสตอนสมัครแรกเข้ารวมทั้งอาจได้สิทธิ์เป็นพลเมืองรัสเซียด้วยค่ะอันนี้ก็ทำให้นึกย้อนถึงช่วงแรกๆนะคะที่ทางยูเครนเองนะคะมีการ เปิดรับทหารอาสาจากทั่วโลกนะคะ ตอนนั้นท่าทีของรัฐบาลคาซัคสถานกับอุซเบกิสถานก็น่าสนใจค่ะ มีการประกาศข่มขู่ไม่เชิงข่มขู่นะคะ ก็บอกว่าพลเมืองเนี่ยที่เข้าร่วมเนี่ยจะถือว่าผิดกฎหมายในประเทศนะคะ เพราะว่า
อืม
เขาเองก็ต้องตรึงกำลังทหารไว้สำหรับประเทศตัวเองด้วยเช่นกันนะคะหากเกิดภาวะสงครามนะคะอันนี้ก็ทำให้นึกย้อนไปว่าจริงๆแล้วอาจจะมีเขาเรื่องจริงอยู่บ้างนะคะ
ค่ะ
ดูจากท่าทีของประเทศ สถานต่างๆที่เป็นพันธมิตรใกล้ชิดของรัสเซียนะคะ
ค่ะ
ส่วนประเด็นที่2ค่ะ คือความห่วงกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ซาปอริเซียนะคะ ก็จะกลับมาน่าห่วงกังวลอีกครั้งค่ะ เพราะว่ารัสเซียนะคะ ยกระดับการโจมตียูเครนค่ะทำให้ต้องมีการสั่งอพยพคนออกจากพื้นที่ ขณะที่ ทบวงกรมปรมาณูระหว่างประเทศหรือ IAEA เนี่ยนะคะ ออกมาเตือนให้รัสเซียและยูเครนนะคะกำหนดเขตปลอดภัยค่ะ หรือ protection zone เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ ปัจจัยพื้นฐานดังกล่าวนะคะ อยู่ใน ปัจจุบันนะคะ พื้นที่ดังกล่าวนะคะ อยู่ในความควบคุมของรัสเซียตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะ ซึ่งประเด็นการกำหนดเขตปลอดภัยนะคะ ก็เป็นประเด็นที่รัสเซีย พยายามสื่อสารกับทั้ง IAEA เอง แล้วก็กับประเทศต่างๆนะคะ ว่าเงื่อนไขแบบนี้นะคะ เป็นการทำให้รัสเซียนะคะไม่สามารถ ปฏิบัติการพิเศษทางทหารได้อย่างคล่องตัวนะคะ เพราะว่า ด้วยความปลอดภัยจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ระเบิดนะคะ ก็ค่อนข้างไม่มีขอบเขตเลย นะคะ ดูจากเคสการระเบิดของโรงไฟฟ้าเชอร์โนบิลนะคะ เพราะว่า พลังงาน นิวเคลียร์นะคะ สามารถกระจายไปได้ค่อนข้างไกลนะคะ หากมีการกำหนดเขตเราก็เท่ากับว่ารัสเซีย คือไม่มีเพดานนะคะ ว่าพื้นที่คือขนาดไหนนะคะ ส่วนประเด็นที่3ค่ะ คือเรื่องการโจมตีต่อผลประโยชน์ของรัสเซียค่ะ น่าจะมีถี่ขึ้นนะคะ ปัจจุบันนะคะ เป้าหมายหลักคือไครเมียค่ะ โดยรัสเซียเชื่อว่ายูเครนอยู่เบื้องหลังการโจมตีไครเมีย โดยการใช้โดรนนะคะ ผ่านทางทะเลดำ รวมทั้งเกิด การวางระเบิดเพื่อมุ่งร้ายต่อนักเคลื่อนไหวทางการเมือง หรือสื่อมวลชนที่สนับสนุนรัสเซียในพื้นที่รัสเซียเองขึ้นเรื่อยๆนะคะ ล่าสุดค่ะ นายซักฮา พิลิมนะคะ ตกเป็นเป้าหมายโจมตีโดนลอบวางระเบิดรถยนต์ ระหว่างเดินทางในภูมิภาค นิชนี นากรอดนะคะ ซึ่งอยู่ทางตะวันออกของรัสเซีย ก็ส่งผลให้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย แต่ก่อนหน้านี้นะคะ ก็มีผู้สื่อข่าวที่ถูกโจมตีในร้านกาแฟที่เมืองเซนต์ปีเตอร์เบิร์กค่ะ ซึ่งก็เป็นเมืองสำคัญของรัสเซียเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ก็บ่งชี้ว่ามีการลอบทำร้ายในพื้นที่ ของรัสเซีย อย่างต่อเนื่องนะคะ และการลอบวางระเบิดครั้งสำคัญที่ได้ รับการรายงานจากสื่อก่อนหน้านี้อีกนะคะ ก็คือการระเบิดรถยนต์ที่มีบุตรสาวของผู้มีอิทธิพลในรัสเซียโดยสารอยู่นะคะ หากเราย้อนกลับไปคราวนี้ก็ค่อนข้างดังมากทีเดียวนะคะ หลายคนก็เชื่อว่าจริงๆแล้วเป้าหมายคือคนพ่อหรือเปล่านะคะ แต่ว่าลูกอาจจะ ได้รับลูกหลงแทนนะคะ ซึ่งประเด็นนี้ค่ะ
อืม
รัสเซียก็กล่าวโทษยูเครนและประเทศตะวันตกด้วยนะคะว่า ตะวันตกและเนโต้ค่ะกำลังสนับสนุนการก่อการร้ายของยูเครน แต่ฝ่ายตรงข้ามนะคะ ก็มองว่านี่อาจเป็นฝีมือของกลุ่มต่อต้านรัสเซียในรัสเซียเองนั่นแหละค่ะ ซึ่งเหตุการณ์ก็ค่อนข้างชุลมุนนะคะ
อืม
เราไม่สามารถ คือยังไม่มีประเทศไหนนะคะ สามารถยืนยันหรือเอาหลักฐานมาเผยต่อสาธารณะได้นะคะ ว่าฝ่ายไหนเป็นคนทำกันแน่นะคะ ส่วนเรื่องสุดท้ายค่ะ เรื่องที่4 แนวโน้มการเจรจาความหวังที่จะยุติสถานการณ์ความขัดแย้งรัสเซียกับยูเครน ด้วยการให้ทั้งสองฝ่ายมาคุยกันนะคะ ก็ยังไม่มีแนวโน้มที่จะคืบหน้าเลยค่ะ กระทั่งการเจรจาเพื่อต่ออายุข้อตกลงขนส่งธัญพืชอย่าง Black Sea Grain Deal นะคะ ก็ยังไม่บรรลุผลคืบหน้าค่ะ และแม้ว่าจีนนะคะ จะเข้ามามีบทบาทแล้วนะคะ แต่ก็ไม่คืบหน้าเช่นกันค่ะ ดูเหมือนว่าจีนกำลังเผชิญแรงกดดันมากขึ้น จากการที่สนับสนุนรัสเซียด้วยค่ะ เพราะวันนี้นะคะมีข่าวว่าคณะกรรมาธิการยุโรป ประกาศคว่ำบาตรรัสเซียเพิ่มเติมนะคะ ซึ่ง การ แล้วก็ขณะเดียวกันนะคะ ก็มีประกาศคว่ำบาตรบริษัทจีนที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาอาวุธของรัสเซียเพิ่มเข้ามาด้วยค่ะ ประกอบกับเร็วๆนี้นะคะ จะมีการประชุมสุดยอดกลุ่มผู้นำ G7 ที่ญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพ แน่นอนว่าท่าทีของ G7 เนี่ยน่าจะทำให้รัสเซียนะคะ ก็อาจจะไม่ยินดีสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าท่าที G7 ที่ผ่านมาก็มุ่งโจมตีรัสเซียนะคะ แล้วก็โจมตีจีนด้วยนะคะ อย่างต่อเนื่องเลยค่ะ ซึ่งทาง The Intelligence Update นะคะ เราก็จะติดตามข่าวสารที่น่าสนใจมาอัปเดตให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ หากท่านผู้ฟังมีประเด็นใดที่อยากให้เราหยิบขึ้นมาคุยชวนคุยนะคะ ก็สามารถติดต่อเรามาได้ บนช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ เพจ Facebook หรือ LINE นะคะ รวมถึง The Intelligence Sharing Channel นะคะ หรือสามารถส่งเมลมาหาเราได้เช่นกันค่ะ ซึ่ง เรานะคะก็จะมาพบกับท่านผู้ฟังทุกวันอังคารและพฤหัสในเวลาประมาณ 6:30 น.ประมาณนี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ณัฐและนุ่นก็ขอสวัสดีลาผู้ฟังไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ